สวัสดีค่ะบูมสุภาพรวงศ์ถ้วยทองนะคะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะกับรายการ Rama Variety นั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการ Variety นะคะ หลากหลายคอนเทนต์เลย เพราะฉะนั้นติดตามให้ดีและวันนี้นะคะ มีอีกหนึ่งบทบาทหน้าที่ค่ะกับพยาบาลสาวนะคะ ที่จะมานำเสนอทุกๆคนนะคะ เธอคนนี้เนี่ยเป็นทั้งพยาบาลสาวคนสวยนะคะ รวมไปถึงเนี่ยเป็นอาจารย์พยาบาลนะคะ แล้วก็ยังมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนใครอีกต่างหากด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวบูมจะมีน้องแอมนะคะเขาจะพาไปบุกดูเลยนะคะ ว่ากิจวัตรประจำวันนะคะของพยาบาลสาวคนนี้ หนึ่ง วันในโรงพยาบาลรามาเนี่ยทำอะไรกันบ้าง แต่ว่าตอนนี้ค่ะเธออยู่กับบูมแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะบูมก็อยู่กับพยาบาลสาวคนสวยของเรานะคะ คุณเมย์ปวันรัตน์ปัญจธารากุลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าตำแหน่งเธอเนี่ยเยอะมากๆนะคะ เป็นทั้งพยาบาลสาวนะคะ เป็นผู้ช่วยอาจารย์พยาบาลนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยยังเป็นพยาบาลทุนปริญญาเอกด้วย คือเป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งพยาบาล
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำแบบว่าเหมือนกับเอ่อแนวจิตอาสาอะไรอย่างงี้อีกเยอะแยะมากมาย ถามตรงๆว่าตอนนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยทำอะไรคะคุณเมย์
ตอนนี้ก็คือจากที่เป็นพยาบาลปกติก็คือมาเป็นอาจารย์พยาบาลแล้วค่ะ ก็เพิ่งจบปริญญาโทค่ะ แล้วก็มาสอนหนังสือเป็นนักสอนเกี่ยวกับพวก การพยาบาลเด็กนะคะ ในนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สามค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีสอนพวกหัตถการพื้นฐานให้กับน้องหมอค่ะ น้องน้องนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สี่ใช่ค่ะ
ก็คือยังยังยังเป็นพยาบาลในวอร์ดด้วยเช่นเดียวกัน แล้วปกติพยาบาลในวอร์ดนี่คือมีหน้าที่ทำส่วนไหนอะไรยังไงบ้างเหรอคะ
ใช่ค่ะ พยาบาลในวอร์ดค่ะส่วนใหญ่ก็คือจัดการเรื่องผู้ป่วยทั้งหมดเลยดูเรื่องยาแล้วก็เรื่องการรักษาทั้งหมดค่ะแต่พอเรามาเป็นอาจารย์ปุ๊บเนี่ยค่ะคือเราก็จะเน้นเรื่องของการสอนเป็นหลักค่ะว่าแบบเออนักศึกษาเราจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างการที่จะดูแลคนไข้หนึ่งคนเนี่ยเขาจะต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
take care อะไรบ้างอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยพยาบาลเนี่ยบางคนก็คิดว่าอาจจะเรียนคล้ายๆคุณหมอหรือว่าอะไรแต่จริงๆแล้วพยาบาลก็เอาจริงๆคือเหมือนกับจำเป็นจะต้องศึกษาแล้วก็รู้เกี่ยวกับวิธีทั้งเชิงในจิตวิทยาคุยกับคนไข้ยังไงแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเอ่อการบางบางอย่างที่คุณหมออาจจะไม่ได้เป็นคนทำให้อย่างเช่นเจาะเลือดวัดความดันหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วการเป็นพยาบาลที่อยู่ในวอร์ดกับเป็นพยาบาลที่เป็นผู้สอนพยาบาลอีกทีนึงมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
บทบาทแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนค่ะเนื่องจากเวลาเราทำงานด้วยตัวเองสอนเราไม่ได้สอนหนังสือเราก็คนไข้ก็
ค่ะ
based on ด้วยด้วยความรู้ของเราดังนั้นเราก็จะสามารถดูแลคนไข้ได้อย่างเต็มที่แต่พอเราสอนนักศึกษาเนี่ยนักศึกษา based on license เราค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเวลาเราคนไข้จะได้รับการดูแลจากนักศึกษาพยาบาล
เออ
เราจะต้องแบบมีการทวนแล้วก็
ค่ะ
confirm กับนักศึกษาอย่างเต็มที่ว่าโอเคนักศึกษามั่นใจแล้วนะแล้วก็ไปขออนุญาตคนไข้ว่าเออคนคนไข้คะเคสนี้ขออนุญาตให้นักศึกษาได้ดูแลนะคะโอเคไหมอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่คนไข้จะค่อนข้างยินดีแล้วก็เต็มใจเพราะว่าจะได้มีคนมาคุยกับเขาเพราะเขาอยู่โรงพยาบาลเขาก็
อ๋อ เหงา
จำกัดการเยี่ยมใช่ค่ะช่วงนี้โควิดก็คือบางวอร์ดก็คือไม่ให้เยี่ยมเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คือคนไข้ก็คืออยู่คนเดียวดังนั้นถ้ามีนักศึกษาเข้ามาช่วยดูแลเขาเนี่ยเขาก็เหมือนมีเพื่อนคลายเหงาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อาพูดถึงการสอนบูมอยากรู้ค่ะว่าเวลาสอนเนี่ยคือในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันมันคือสอนยังไงเหรอคะ
คือจริงๆแล้วเราแบ่งเป็นภาคปฏิบัติกับภาคทฤษฎีอะนะคะ ส่วนใหญ่ที่เป็นภาคทฤษฎีก็จะเป็นเลคเชอร์ในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวตัวของเมย์เองยังไม่ได้จบปริญญาเอกเขาก็ยังไม่ให้เข้าไปสอนในห้องใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ทีเนี้ยเราก็จะได้ไปสอนที่เป็นห้องเล็กๆที่เป็นเลคเชอร์ย่อยๆ
อ๋อ
หรือว่าเป็นพวกฝึกปฏิบัติการนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเรื่องแบบใส่สายให้อาหารอะไรค่ะที่เป็นหัตถการพื้นฐานในเด็กอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะพาเด็กขึ้นวอร์ดไปเจอคนไข้จริงๆ ดูแลคนไข้ทั้งวันทั้งอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้เขาลองเขียนแผนการพยาบาลมาให้ดูว่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นพยาบาลจริงๆหนึ่งคนเขาจะต้องดูอะไรบ้างให้ครอบคลุมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแค่พยาบาลที่แบบว่าอยู่ในโรงพยาบาลบางคนอาจจะคิดว่าเครียดหรือว่าอะไรแต่จริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ของพยาบาลเมย์เนี่ยหรือว่าอาจารย์เมย์แล้วกันขอเรียกอาจารย์เมย์นะคะมีไลฟ์สไตล์แบบที่เรียกได้ว่าเหมือนหนึ่งในคนในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ทำอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่เราเราเราจะเป็นคนชอบ challenge ตัวเองค่ะ เราก็จะแบบอยากไปศึกษาเรื่องอื่นที่เราสนใจ
ค่ะ
เช่น ไปสัมมนาคอร์สออนไลน์ เช่น Data Science หรือว่าเรื่องอะไรที่เป็นเกี่ยวกับพวก Health เทคโนโลยีต่างๆ ที่คิดว่าแบบน่าจะเอามาประยุกต์ใช้กับงานของเราได้
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราเอาศาสตร์พวกนี้ค่ะมาช่วยใช้ในในกับงานของเราเนี่ยสิ่งที่ได้เลยคือเราก็จะได้องค์ความรู้ใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเก่งขึ้น นอกจากนั้นคุณภาพชีวิตของคนไข้อะค่ะ ก็จะดีขึ้นด้วย การรักษาก็ดีขึ้นด้วย คนไข้ก็กลับบ้านได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ใช
อืมนอกจากกิจกรรมในแบบว่าเอ่อโรงพยาบาลหรือว่าเกี่ยวกับพยาบาลแล้วเนี่ยนะคะยังมีกิจกรรมเกี่ยวกับบันเทิงด้วยไปประกงประกวดอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
่ ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ว่าผู้ใหญ่กรุณาส่งไปค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างของล่าสุดเนี่ยก็คือจะไปประกวดนางนพมาศค่ะ แต่ไม่ได้รางวัลนะคะแบบเราเป็นสายสวยขายขำเราก็เลยไม่ค่อยได้รางวัลเหมือนคนอื่นเขา
คุณเมย์อาจารย์เมย์ โอ้เรียกได้ไม่หาตำแหน่งไม่ถูกเลยยังไปอีกหนึ่งสายก็คือสายมู
ใช่ค่ะ
พยาบาลนี่มันเกี่ยวข้องอะไรกับการมูคะ
มันเป็นหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งค่ะแบบจูงใจในการทำงาน
ยังไงคะ
อย่างเช่นเวลาเราทำอะไรที่มันเหนื่อยๆเราก็แบบเรารู้สึกว่าแบบเออเราต้องมีที่พึ่งทางใจอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะชอบทำบุญไหว้พระอย่างเงี้ยค่ะบางคนเขาก็จะชอบซื้อกำไลอะไรอย่างเงี้ยมาให้ค่ะก็คิดว่าอ่ะงานจะได้น้อยลงคนไข้จะได้น้อยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาขึ้นเวทีนึงจะไม่หนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา สายมูนี่คือแบบว่าชอบชอบดูดวงด้วย
ใช่ ชอบดูดวงด้วยแล้วก็พวกซื้อพวกกำไลอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบเสริมเสริมบางคนใส่เสื้อสีมงคลทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮแล้วอย่างงี้มีการไปศึกษาศาสตร์เพื่อมาดูดูนั่งดูดวงคนไข้อย่างงี้ใช่ไหมคะ
จริงๆจริงๆคือเคยเรียนอยู่ด้วย ใช่ค่ะที่บ้านก็แบบว่าเปิดไพ่เหมือนกันอันนั้นก็คือแบบก็จะดูกันเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนเราดูดวงบ่อยเราก็จะชินว่าอ่ะไพ่นี้มาพูดถึงเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบพอจะรู้ความหมายได้บ้างถ้าสมมติว่าเราถามเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะใช
ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชม่คะ พักกันสักครู่ เดี๋ยวบูมขออนุญาตไปดูดวงก่อนดีกว่า <laughs> ได้ไหม
ได้ค่ะ
อยากรู้ว่ามันก็เป็นสายมูเหมือนกันอะอยากรู้ว่าอย่างพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่จะถาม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 เกี่ยวกับอะไรคะ ถามเกี่ยวกับคนไข้ด้วย
เรื่อง ความรักค่ะ
ความรักเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
พยาบาลไม่มีอ่ะ อันเนี้ยเป็นแบบว่าในอินเทอร์เน็ตเขาเคยบอกนะว่าอาชีพพยาบาลเนี่ยไม่ค่อยมีแฟน
ใช่ค่ะ
ความรักอ่ะคือจะแบบว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนที่แบบว่ามีความรักสักเท่าไหร่ เพราะว่าเวลามันไม่ค่อยมีจริงไหมคะ
ถูกต้องค่ะจริงค่ะยิ่งช่วงเนี้ยค่ะมีโควิดเยอะมากๆบางคนเขาต้องขึ้นไปอยู่วอร์ดที่เป็นวอร์ดโควิดอะค่ะเขาก็จะต้องทำงานสิบห้าวันเขาทำเป็นล็อตๆอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นการที่จะติดต่อกับที่บ้านหรือว่าครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะมีเวลาน้อยมากๆแล้วแถมยังอยู่ถ้าสมมติว่าอยู่วอร์ดเมย์เองเงี้ยค่ะคนไข้มีแต่คนไข้เด็กไม่เจอใครเลยค่ะนอกจากญาติคนไข้กับตัวเด็กเองอย่างเงี้ยค่ะโอกาสที่จะไปเจอข้างนอกเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ อ๋อ อืมเราก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ เราดูแลคนอื่นแล้ว เอาเป็นว่าหัวใจของพยาบาลเนี่ยก็ต้องการคนดูแลเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
อ่ะพูดขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ เบรกหน้าค่ะแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะมาดูภารกิจนะคะของพยาบาลเมย์นะคะ หรือว่าอาจารย์เมย์เนี่ยในแต่ละวันเนี่ยนะคะ มีภารกิจหรือว่ามีหน้าที่มีบทบาทอะไรยังไงบ้างนะคะ พักสักครู่ค่ะ
ครูคนสวยค่ะ
สวยเท่เก่ง
สอนดีมาก สวยเท่ smart โคตรใจดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะน้องแอมอยู่กันที่โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี แล้วก็อยู่กับอาจารย์เมย์
ค่ะใช่แล้วค่ะ
สวัสดีอาจารย์เมย์นะคะ
ค่ะ
โอ้โห ในสตูดิโอนี้ว่าสวยว้าวแล้วนะคะ แอมอยู่ใกล้ตัวจริงเนี่ยว้าวกว่าในสตูดิโอ ยิ่งอยู่ในยูนิฟอร์มคืออันนี้คือเป็นชุดพยาบาล
ใช่ค่ะที่ใส่ขึ้นฝึกทุกวันเลยแล้วก็สอนนักศึกษาค่ะ
โอ้โห อ๋อ อาจารย์เมย์ค่ะวันนี้จะขอแอบมาเป็นนักเรียนพยาบาลนะคะของอาจารย์เมย์เพื่อตามติดชีวิตอาจารย์เมย์หนึ่งวัน
ได้เลยค่ะ
วันนี้มีกิจกรรมทำอะไรบ้างคะ
จริงๆ วันนี้เนี่ยค่ะก็จะมีสอนเลคเชอร์นะคะ แล้วก็มีสอน skill lab ให้นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สามค่ะ ก็เป็นสอนพวกเรื่องตรวจร่างกายทั่วไปนะคะ
อืม
ในเกี่ยวกับเรื่องของพยาบาลเด็กอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ก็คือ skill lab นี่น่าจะเป็นเหมือนปฏิบัติ
ปฏิบัติค่ะนักศึกษาได้ฝึกจริงๆกับหุ่นอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ จริงเหรออุ้ยแอมจะได้แบบใกล้ชิดขนาดนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นมากแล้วก็อย่างหนึ่งคือจะเป็นเลคเชอร์ในห้องเรียน
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นทฤษฎีนิดนึง
ใช่ค่ะ
สองอย่างวันนี้นะคะกับสิ่งที่อาจารย์เมย์ทำที่โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีแห่งนี้และแน่นอนค่ะว่าวันนี้เราจะได้ insight กันแบบสุดๆมากกว่าในสตูดิโอเพราะว่ามันคือหนึ่งวันที่เราจะได้ใกล้ชิดกับอาจารย์เมย์คนเก่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปตรงมุมไหนดีคะเดี๋ยวขึ้นไปที่
เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ห้อง skill lab ชั้นสามนะคะแล้วก็มีเลคเชอร์ข้างบนค่ะ
อ่ะโอเค ได้ค่ะไปตามกันมา
ในเด็กเนี่ยเราตรวจอะไรก่อนดี หัวหัวเราดูอะไรบ้าง ขนาดศีรษะ ขนาดศีรษะ
โอ้โหนี่คือบรรยากาศนะคะที่อาจารย์เมย์กำลังสอนน้องๆนักเรียนโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีแห่งนี้ค่ะต้องบอกว่าบรรยากาศน่ารักสดใสมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแอบเห็นอาจารย์เมย์ก็ซีเรียสเหมือนกันนะแต่น้องๆก็ดูสนุกเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยค่ะ
แล้วดูตามเดือนแล้วเนี่ย เออบวกบวกเซนติเมตรเข้าไปปุ๊บอ่ะมันไม่ตรงกับตามที่เราเรียนมา แสดงว่าเราต้องต้องคิดถึงแล้วว่าเด็กมีภาวะอะไรผิดปกติของสมองหรือเปล่าถูกไหมทำไมถึงสมองถึงใหญ่ผิดปกติ
อาจารย์เมย์เป็นคนที่เอ่อสร้างสีสันแล้วก็เป็นคนให้ความสนุกเวลาสอนก็สอนสนุกค่ะ ไม่เครียดทำให้เราแบบมีความสนุกกับการเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าคิดถึงความ smart ค่ะ
อืมยังไงคะ smart ยังไงอาจารย์เมย์
มีความกระฉับกระเฉงอะค่ะเวลาสอนก็ค่อนข้างทะมัดทะแมงเลยอะเขาเป็นผู้หญิงที่ดูคล่องแคล่วไปทุกอย่าง
เวลาแบบไม่เข้าใจอะไรหรือว่ามีความรู้หรือแบบหัตถการอะไรที่เราไม่มั่นใจอาจารย์ก็จะทบทวนให้ก่อนที่แบบจะไปดูแลผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ยังไงคะ
ส่วนใหญ่
ไม่ให้น้องมีไข้
ถ้าน้องมีไข้ส่วนใหญ่เราจะเริ่มจากการที่ดูก่อนค่ะว่า temperature อุณหภูมิของน้องเนี่ย body temperature เนี่ยคืออยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ โดยปกติแล้วอุณหภูมิเด็กเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
อืม เราได้ไปดูมาแล้วนะคะว่าวันนี้อาจารย์เมย์มีกิจกรรมเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการสอนทั้งปฏิบัติแล้วก็ทฤษฎีวันนี้ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เมย์กำลังนั่งทำเลยอาจารย์เมย์คะนั่งทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ตอนนี้กำลังจะตอบเข้าคนไข้อะค่ะที่เข้ามา contact ใน Live chat ของรามาโควิดและ Official Account ค่ะ ซึ่งเราเปิดตอนสี่โมงถึงสองทุ่ม ซึ่งตอนนี้สี่โมงพอดีเลยค่ะก็มีคนไข้ทักเข้ามาพอดีเลยค่ะ
อืม โอ้โหพอดีเลย เหรอคะ
เราก็ถ้าสมมติว่าคนไข้มีคำถามอะไรเราก็จะช่วยตอบคำถามเขาอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของโควิด ถ้าเขามีข้อสงสัยเรื่องกักตัว หรือว่าเรื่องปฏิบัติตัว หรือว่าถามเกี่ยวกับเรื่องการตรวจอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถให้ข้อมูลเขาได้อย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเรามี call center ที่เราทำเฉพาะแปดโมงถึงสี่โมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
ส่วนหนึ่งละ
ส่วนหนึ่งแล้วค่ะ แล้วถ้าคนไข้ไม่สะดวกอย่างเงี้ยค่ะเราก็มาทำตอนสี่โมงถึงสองทุ่มช่วงที่คนไข้แบบไม่ได้ให้เป็นเวลางานอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะพิมพ์เข้ามาได้เพราะว่าคนส่วนใหญ่ใช้
อ๋อ อ๋อ
Line เยอะค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องการสอบถามว่าผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวจำเป็นต้องกินยา
ค่ะเป็นต้องกินฟา ฟาวิพิลาเวียไหมคะอันนี้เราอันนี้คือคนไข้เขาถามมามาเลยค่ะ
อ๋ อ
เพราะว่าอยู่ในช่วงสี่โมงถึงสองทุ่มเราก็ตอบได้อย่างเงี้ยค่ะ
โนโนโน
ไม่จำเป็นนะคะเราก็บอกไปเลยแสดงว่ามีคนพิมพ์เนี่ยนะคะ
อ๋อ
ไม่จำเป็นค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ต้องดูตามอาการค่ะเดี๋ยวนะคะ
ก็คือชื่อว่ารามาโควิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เมย์นะคะได้ตอบเป็นเหมือน live chat ของคนไข้กันก่อนดีกว่าไม่กวนแล้วค่ะ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ
เอาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์อาจารย์ทำงานกับอาจารย์เมย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากให้อาจารย์พูดถึงอาจารย์เมย์ว่าเป็นยังไงบ้างทำงานกับอาจารย์เมย์ชอบตรงไหนประทับใจยังไงบ้าง
อื ม น้องเขาก็น่ารักนะคะ
ค่ะ
อ่าเป็นคน active
อ่า
แล้วก็เขาหาความรู้อะไรได้เก่งอะค่ะเวลาเขาสอนเนี่ยเขาก็จะแบบ lively อะคือสนุกสนานกับเป็นกันเองกับนักศึกษาคล้ายๆรุ่นใกล้เคียงกับนักศึกษา
ค่ะ อ่า ไล่เลี่ยกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะเวลาเขาพูดอะไรกันเขาสอนเนี่ยใช้ภาษาที่แบบเขาเข้าใจกันนักศึกษาเขาก็จะใกล้ชิดกล้าที่จะพูดกล้าจะถามอะไรอย่างเงี้ยกล้าจะปรึกษา
อยู่วอร์ดเดียวกันค่ะก็น้องเขาก็เพิ่งมาเป็นอาจารย์ใหม่ที่มาช่วยที่วอร์ด
อืม
เรียนรู้งานเร็วค่ะแต่ว่าก็มีแอบติดโก๊ะบ้าง
อืม อ๋อ
<laughs> เขาเรียนรู้ไวค่ะแล้วก็เก่งมากภาษาดีไอทีเก่งแอบมูเตลูค่ะ
อ๋อเหรอคะเนี่ยเดี๋ยวสงสัยต้องไปขอของดีจากอาจารย์เมย์บ้างละ
<laughs> ค่ะพอดีช่วงนี้น้องจะไปเรียนต่อต่างประเทศก็เหมือนกับมูเตลูเป็นระยะระยะ
อืม ใช่ไหมคะเอ้ยอันนี้แอบเมาท์มอยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีแถมเป็นอาจารย์ที่ทำงานอยู่หอเดียวกันกับอาจารย์เมย์ด้วย
<laughs> ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะน้องน่ารักมาก
ว้าวสุดยอดมากค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะ
อืม ค่ะยินดีค่ะ
และนี้ค่ะคือหนึ่งวันของอาจารย์เมย์ที่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องความสวยค่ะความสามารถรอบด้านจริงๆการเรียนการสอนภาษาแล้วก็ไอทีค่ะแน่นอนค่ะอีกหนึ่งเรื่องน่าสนใจกับรามาโควิด Line Official ที่อาจารย์เมย์นะคะได้จัดทำแล้วก็ดูแลขึ้นรายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ
กลับมานะคะยังอยู่กันนะคะกับรายการ Rama Variety นั่นเองนะคะ ต้องขอบคุณน้องแอมมากๆเลยนะคะ ที่พาไปดูภารกิจนะคะของน้องเมย์ว่าวันหนึ่งพยาบาลสาวคนสวยของเราเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลรามา แต่ว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นเลยคือเมย์เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่ทำจิตอาสา
ใช่ค่ะ
ซึ่งจิตอาสานี้เกี่ยวกับโควิดด้วย
ใช่ค่ะ
คือทำอะไรคะช่วยบอกหน่อย
ก่อนหน้านี้เนอะคือเนื่องจากไฟเอ่อเขาเรียกอะไรคะวัคซีนมันมาเยอะมากเขาก็จะเกณฑ์คนเข้ามาแบบช่วยฉีดเพราะเนื่องจากประชาชนต้องการรับวัคซีนเป็นจำนวนมากเราก็ไปเป็นอาสาที่เข้าไปช่วยฉีดวัคซีนให้คนไข้
ค่ะ ค่ะ
Okay.
ใช่ค่ะนอกจากนั้นแล้วที่โรงพยาบาลรามาค่ะเราก็แบบคนไข้ค่อนข้างเยอะเขาก็จะโทรมาทุกวันทุกวันทีเนี้ยค่ะโรงเรียนเราก็เลยคิดว่าอ่ะเราน่าจะมีเอ่อโอกาสทำอะไรให้ตอบแทนคืนสังคมเพราะว่าเนื่องจากโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นที่รับรับคนไข้อย่างเดียวเราต้องการที่จะให้ป้อนข้อมูลกลับไปให้คนไข้ให้ได้มากที่สุดเพราะช่วงนั้นก็มีข่าว
อืม ค่ะ ค่ะ
fake news ค่อนข้างเยอะเราก็เลยคิดว่าเราจะต้องมีอ่า
ค่ะ
call center ขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยคนไข้ซึ่งตอนนั้นคนก็โทรมากระหน่ำแบบเยอะมากค่ะวันละสองร้อยสายเลยค่ะก็จะเกณฑ์อาจารย์ทั้งโรงพยาบาลมาช่วยกันรับโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือเราจะเห็นเอ่อจินตนาการนะคะอาจารย์หมอนะคะแล้วก็คุณพยาบาลนะคะใส่ headphone อย่างนี้แล้วก็เป็นสาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรับ
มองกันอย่างนี้เหรอคะ
ทั้งวันค่ะจริงๆเยอะมากแล้วแบบบางทีคำถามมันเป็นคำถามซ้ำๆเดิมๆซึ่ง
โอ้ ค่ะ
มันถ้าตีสองร้อยคนค่ะอย่างอย่างอย่างมากที่สุดก็คือแบบร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบก็คือคำถามเดิมแต่แค่เปลี่ยนคนไข้แค่นั้นเองซึ่งเราก็คิด
Okay.
อ๋อ
ว่าเอ๊ะในเมื่อคำถามมันคำถามซ้ำเดิมๆทำไมเราไม่มีระบบอัตโนมัติช่วยตอบเขาล่ะเราจะได้ประหยัดทรัพยากรพวกเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอาจารย์บางคนเขาก็ติดภารกิจการสอนหรือว่า
ค่ะ อืม
ไปขึ้นวอร์ดกับคนไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเราน่าจะมีแพลตฟอร์มอะไรบางอย่างที่จะช่วยตอบโจทย์เรื่องนี้เราก็เลยคิดว่าเอองั้นเราทำ
ค่ะ
Line Official Account ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นก็คือ Line Official Account อะไรคะ
อันนั้นคือจะเป็น Rama COVID Line Official Account ค่ะคือตัวเนี้ยจะเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้สำหรับคุยตอบโต้กับคนไข้เรามี live chat นะคะตอนช่วงสี่โมงถึงสองทุ่มเป็นอาจารย์พยาบาลมาตอบคำถามให้คนไข้แบบ
อืม
real time คือทักมาปุ๊บเราก็ตอบปั๊บเลยมีคำถามอะไรสงสัยก็คือทักมาถามได้หมดนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
Database นะคะเป็นคำถามที่พบบ่อยคือสมมติว่าคนไข้กดเปิดเข้ามา add friend มาปุ๊บเราไม่รู้ว่าจะถามอะไรดีก็กดเข้าไปดูในคำถามที่พบบ่อยค่ะก็จะมีทั้งเรื่องของการตรวจว่าตรวจที่ไหนดีปักหมุดแผนที่ใน Line ใน Line Official ได้เลยว่า
ค่ะ
รอบๆเราเนี่ยมีสถานที่ตรวจอะไรบ้างใช่ค่ะอัป้เดตมากค่ะแล้วก็ดูว่าแบบการตรวจเนี่ยตรวจยังไงขั้นตอนการตรวจเป็นยังไงของถ้าตรวจที่รามาจะมีขั้นตอนอะไรบ้างราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเบอร์โทรศัพท์ที่สำคัญหรือว่าเรื่องของการปฏิบัติตัวเพราะบางคนคือคนไข้ติดไปแล้วแต่ว่าคนในบ้านเขาก็มีความเป็นกังวลว่าอ้าวฉันต้องพ่น
มีที่ไหนบ้างโอ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อืม
น้ำยาสเปรย์ในบ้านไหมฉันต้องชัดของอะไรอย่างนี้
โอ้โฮนี่เป็นคำถามที่บูมถามเหมือนกันตอนบูมติด
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่คนไข้ panic ค่อนข้างเยอะเราก็เลยคิดว่าถ้าเรามี
ค่ะ
Database ตรงเนี้ยคนไข้เข้ามาดูเนี่ยก็คือเขาก็จะสบายใจได้เขาก็คือเข้ามาดูได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ซึ่งอันนี้เนี่ย Line ของ Rama Official อันนี้เนี่ยเป็น เอ่อ โควิดเนี่ยก็คือคุณเมย์เนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเลยในการที่จะทำอันนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะก็คือจริงๆเราก็จะมีทีมงานส่วนหนึ่งอะค่ะเป็นเป็นแอดมินเป็นอาจารย์พยาบาลเหมือนกัน
ค่ะ
สามสี่คนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เราก็ยื่นเรื่องไปขอทุนกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะไปพร้อมๆกับของทางโรงพยาบาลเนื่องจากเขาก็จะมีให้ทุนก้อนใหญ่สำหรับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องโควิดโดยเฉพาะเลยทั้งศิริราชรามาหลายๆมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนก็ส่งไปพร้อมกันแล้วก็ส่งตามไปด้วยแต่ว่าทีเนี้ยเราก็มีโอกาสที่เขาก็เห็นคุณค่าว่าเอองานเราเนี่ยน่าจะมี
ค่ะ ค่ะ
impact มากพอสมควรเขาก็เลยให้ทุนมาอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ คือเมย์เนี่ยไม่ได้อาจจะไม่ได้ให้แค่ความรู้อย่างเดียว เห็นบอกว่าหนึ่งอย่างเนี่ยที่สำคัญมากๆคือการให้กำลังใจ
ใช่ค่ะ
ผู้ป่วย คนที่ติดให้กำลังใจเขายังไงคะ คือนอกจากเขาถามข้อมูล เขายังมีการแบบว่าพูดคุยอะไรกับเรา
ส่วน
มากกว่านี้ไหมคะ
ส่วนใหญ่เคสที่ที่จะคุยเยอะๆค่ะก็คือเขาจะเริ่มถามว่าเออคิดว่าอาการแบบนี้เมื่อไหร่จะหายลูกเขาจะติดไหมหนึ่งสองสามสี่เป็นเรื่อง
ค่ะ
factor อะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาแล้วสักพักเขาจะรู้สึกว่าแบบรู้สึกเครียดมากเลยค่ะทำยังไงดีเราก็แบบเครียดยังไงคะอาการเกิดอะไรขึ้นคิดว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วคิดว่าถ้าตัวเองเป็นเนี่ยตัวเองจะหาวิธีจัดการแก้ไขยังไงคือเราก็จะค่อยกระเทาะกระเทาะเขาไปเรื่อยๆก่อนค่ะว่าเจอว่าสาเหตุเป็นยังไงก่อนแล้วเราก็ค่อยหาวิธีจัดการแล้วก็ค่อยแนะนำเขาทีเดียวแล้วอยู่ที่ว่าเขาจะตัดสินใจใช้วิธีของเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะคือให้เขาตัดสินใจเองแต่ถ้าสมมุติว่าเขารู้สึกว่าคุยทุกวันแบบเนี้ยไม่ไหวจริงๆเราก็มี
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
call center นะคะของที่กรมสุขภาพจิตอ่ะก็จะมีเบอร์เหมือนกันหรือว่าของที่โรงเรียนพยาบาลก็มีเบอร์
ค่ะ ค่ะ
call center สำหรับสุขภาพจิตอย่างเดียวโดยตรงเป็นอาจารย์พยาบาลจิตเวชอะค่ะเข้ามาคุยโดยตรงอันนั้นเขาก็จะมีทักษะในการคุยล้วงลึกแล้วก็แนะนำได้มากกว่าใช่ค่ะเราก็จะให้เบอร์เขาไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ที่มากกว่า อ๋อ อ๋อแต่ว่าคือหลักๆก็คือเราก็เป็นแบบว่าเหมือนกับพื้นฐาน
ใช่
ที่จะคอยช่วยประเมินหรือว่าคอยอยู่เป็นเพื่อนแหละ
ค่ะ
เพราะว่าคนที่ติดโควิดบางทีเขาไม่รู้ว่าเขาจะคุยกับใครนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางคนก็อาจจะหนึ่งกลัว อ่า กลัวคนที่ติดโควิดเอยหรืออะไรเอยซึ่งโควิดมันไม่ได้ติดทางโทรศัพท์
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าบางทีก็เอ้ยเราก็จะกลัวนะใช่ไหม แล้วก็ไม่มีที่พึ่ง
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไง วิตกกังวลแล้วจะเป็นภาวะลองโควิดอีกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าลองโควิดเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยการที่เราอยู่คนเดียวในระยะเวลา สิบ วันในห้องสี่เหลี่ยมธรรมดา แน่นอนสารเคมีในสมองคุณต้องเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
มีเคสไหนที่พอจะแบบว่า เออเล่าให้เราฟังได้ไหมคะว่าเออเหตุการณ์นี้แหละที่เป็นแบบทั้งอุทาหรณ์เอยหรือว่าเป็นเรื่องที่อยากจะให้คนเนี่ยมาใส่ใจเพราะมันมีคนแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆมียังไงบ้างคะ
จริงๆมีหลายเคสมากค่ะแต่ถ้าเคสที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็คือเรื่องของเป็นเป็นโควิดมานานแล้วค่ะแล้วก็ทีนี้เนี่ยอยู่ในบ้านแล้วมี
ค่ะ
อยากมี bedridden เขาเรียกค่ะมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านแล้วก็คือบ้านเขาค่อนข้างแออัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนในบ้านอยู่อย่างน้อยเจ็ดคนนะคะแล้วติดไปแล้วสี่เขาก็จะแบบมีคนมีความวิตกกังวลว่าอีกสามคนเขาจะรอดไหมเขาก็จะไลน์มาทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะค่อนข้างเครียดเช้าก็
อืม ค่ะ
เอ ที เค รอบนึงบ่ายก็ เอ ที เค รอบนึงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนช่วงเวลากลางวันเราอาจจะมี call center ของที่โรงเรียนช่วยอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบเวลาคุยแล้วมันเขาจะพูดวนวนไปวนมาเรื่องวิตกกังวลอย่างงู้นอย่างนี้เขาจะหาทางช่วยยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะติดต่อมาเงี้ยสิบวันเป็นสิบวันติดต่อกันทุกวันถึงแม้ว่าเวรทุกวันอาจารย์พยาบาลจะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ข้อมูลเดิมเราเราก็มี record อยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าอืมภาวะซึมเศร้าหรือภาวะวิตกกังวลเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับครอบครัวเวลาที่จะเจอเผชิญกับโควิดอย่างเงี้ยค่ะใช
อืม ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ
่
เอาจริงๆ ตอนนี้ถ้าสมมติว่าใครที่กำลังดูอยู่นะคะ หรือใครที่มีภาวะแบบนี้อยากรู้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโควิดที่ไม่ใช่เป็นบอทตอบ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปหาข้อมูลแบบพวก fake news อะไรอย่างเงี้ยในพวกแบบว่าโลกออนไลน์ แอดได้ที่ไหนบ้างคะ
จริงๆกดเข้าที่ Line ได้เลยค่ะแล้วก็พิมพ์ แอท รามาโควิดอะค่ะก็จะขึ้นเลยเป็นรามาโควิดแล้วชื่อ
ค่ะ
account ก็กด add ได้เลยค่ะตอนระหว่างวันถ้าสมมติว่าไม่ได้เจอ
โอ้โห
live chat กับอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะก็คือพิมพ์คำถามใส่ได้เลยค่ะก็จะมี chatbot
ค่ะ
น้องส้มจีค่ะเป็น เอ ไอ bot chatbot ตอบคำถามอัตโนมัติเหมือนกันถ้ามีคำถามที่ตรงกับ
ค่ะ
Database ของเราเนี่ยเขาก็จะพุทตอบคำถาม
ค่ะ
auto message ได้เลย
เอาเป็นว่านะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับโควิดนะ อาจจะไม่ได้เป็นผู้ป่วยในในโรงพยาบาลรามานะคะ ก็สามารถ add เข้าไปสอบถามได้ที่เอ่อรามาโควิดนะคะ
ใช่ค่ะ รามาโควิด
ก็ add ไปนะคะ ก็จะมีคนตอบคำถาม หรือถ้าใครอยากจะพูดคุยกับพยาบาลสาวคนสวย คุณเมย์ สี่โมงถึงสองทุ่มเท่านั้น ก็ add ไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่แน่ใจ <laughs> ว่าจะได้คุยกับเมย์หรือเปล่า
ค่ะ
อาจจะเป็นอาจารย์ท่านอื่น
ใช่ค่ะอาจจะเป็นอาจารย์ senior ผู้อาวุโสอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาช่วยตอบคำถามได้เหมือนกัน
อ่า ก็ต้องรอลุ้นนะคะเออ
ใช่ค่ะ
แต่ขอให้เป็นเรื่องแบบว่าเกี่ยวกับการรักษาเนาะแล้วปรึกษาเรื่องอื่นนอกเหนือจากโควิดได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะส่วนใหญ่คนไข้ก็จะชอบมามาปรึกษาพวกเรื่องโรคของเขาก็มีเหมือนกันนะคะใช่ก็แอบมาถามได้เพราะว่าส่วนใหญ่อาจารย์ก็เป็นอาจารย์พยาบาลซึ่งก็มีความรู้พื้นฐานทางด้านโรคอยู่แล้วอะค่ะก็พอแนะนำได้
อ่า โอ้โหเอาล่ะวันนี้ได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับอีกหนึ่งสายอาชีพนะคะ นั่นก็คือพยาบาลนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นทั้งอาจารย์พยาบาลด้วย แล้วก็เป็นจิตอาสาด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าครอบคลุมเลยดีกว่านะคะ เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้านะคะ ต้องรอติดตามให้ดีนะคะ ว่า Rama Variety ของเราเนี่ยนะคะ จะไปพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นไหน เรื่องราวอะไรจะสุขภาพการออกกำลังกาย หรือว่าเรื่องอะไรพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พยาบาลสาวคนสวยของเราด้วยนะคะ คุณเมย์ปวันรัตน์ปัญจธารากุลด้วยขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อี พี หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดรับรองว่าสนุกแน่ค่ะ ที่ Rama Variety วันนี้สวัสดีค่ะ